วันนี้มาทาน แกงฟักกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้แกงฟัก กินกับไข่ต้ม แล้วก็กาแฟนะคะ กาแฟอ่อนๆ แล้วก็ผลไม้ ไอ้ที่เป็นสับๆนี่ไม่ใช่หมูสับนะคะ แต่ว่ามันเป็น หมูสับที่เป็นมังสวิรัติค่ะ เขาเรียกว่าวีแกนเนาะ วีแกน เนี่ย วีแกน มันเป็นหมูสับแบบมังสวิรัติ แต่เขาทำมาจากถั่วค่ะ มันจะมีขายที่สวีเดนเนาะ อืม คือวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับคนที่เขา มีอาการต่างๆ มันเป็นอาการ extinction หรือว่า พลังงานการสั่นสะเทือนความถี่ของโลกอะค่ะ ตอนนี้เนาะ ยิ่งเดือนกุมภาเนี่ย จะมีคนที่เกิดอาการ extinction อะเยอะมากเลย ก็คือการตื่นขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้มันก็จะมีอาการต่างๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าโลกกายาของเราเนาะ มันก็จะเกิด อ่า โลกกายาของเราตอนนี้ มีการปรับเลื่อนมิติ ขึ้นสู่สวรรค์ก็คือว่า ขึ้นสู่มิติ ที่ห้านั่นเอง จะกลับไปอยู่จุดที่เป็นมิติที่ห้า มันก็เลยเกิด พวก สิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายบนโลกของเราเนาะ มีการประท้วงเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็ จะมีอาการน้ำท่วมเนาะ ไฟป่าน้ำท่วมแผ่นดินไหว หรือว่าเกิดเหตุการณ์รุนแรงต่างๆเกิดจาก ที่เขาเรียกว่าภัยพิบัติต่างๆเนาะ แต่ว่ามันก็ เกิดจากพระแม่ธรณีนั่นแหละ เขาเจ็บปวดแล้วก็สะบัดตัวเองอ่ะ เพราะแม่แม่พระแม่ธรณีก็เป็นจิตวิญญาณเช่นกัน พระแม่ธรณีก็คือโลกของเรานั่นเอง โลกของเราก็เป็นจิตวิญญาณเช่นกัน อ่า มีการสั่นสะเทือน เพราะว่าโลกของเราก็ต้องการที่จะออกจาก มิติที่สามไปเป็นมิติที่ห้าเช่นกัน เหมือนเราเช่นกัน อาการต่างๆของแต่ละคนมันก็จะ ช่วงเดือนกุมภาเนี่ยจะหนัก หลายคนเนี่ย แชทมาหาพี่ต้อยโทรมาหาพี่ต้อยเยอะเลยช่วงนี้ เพราะว่า จะเกิดการสั่นสะเทือนเนาะ ของพลังงาน คนที่ทำสมาธิหรือปฏิบัติหรืออะไรเงี้ย ไม่ว่าจะส่งฮิลเชื่อมต่อ Higher Self หรือว่า ทำสมาธิต่างๆก็ช่างเถอะ ช่วงนี้ทุกคนจะมีอาการต่างๆ ปรับล้างจักระหรืออะไรเงี้ย จะมีอาการเขาเรียกว่าอาการสั่นสะเทือนเนาะ อ่า เขาเรียกว่าเป็นการปลดปล่อยพลังงาน หรือว่าอาการ extension อืม เพราะฉะนั้นจะมีกระบวนการต่างๆเนี่ยเขาตอนนี้เขาจะเร่ง ทั้งคนทั้งโลกของเราด้วยทั้งมนุษย์ด้วย หลายคนที่ปฏิบัติหรือว่า อ่า ขึ้นมาก็คือว่าตั้งใจที่จะขึ้นมาสู่เลื่อนสู่มิติเนาะ อืม มันก็จะได้รับการปรับเปลี่ยนระบบประสาท ระบบเซลล์ ความทรงจำ ระบบ ดี เอ็น เอ หรือว่าระบบของร่างกายต่างๆ มันก็จะมีอาการอย่างเวียนศีรษะบ้าง คิดวนเวียน มีความประหม่า ช่วงนี้จะมีคนที่หวาดกลัวเยอะมากเลย เพราะว่ามันพอมันจะถึงช่วงที่ ต่อมไพเนียลมันจะเปิดหรือว่ากุณฑลินีตื่นขึ้นเนี่ย มันจะเกิดการหวาดกลัวเนี่ยที่หนึ่งเลย ให้รู้ไว้เลยว่าไม่ต้องหวาดกลัวนะคะ เพราะว่า อ่า ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้องหวาดกลัว เนื่องจากว่าซาตานมันไม่มีอยู่แล้ว และพวก ที่เป็นมนุษย์ต่างดาวฝ่ายมืดอ่ะ เขาก็ออกไปจากโลกเราแล้วเนาะ มีแต่สภากาแล็กติกอ่ะลอยลำอ่ะอยู่เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ อ่า สภากาแล็กติกเนี่ยลอยลำอยู่เต็มท้องฟ้าเลย อ่า พวกเขา อยู่ใกล้ๆเราแล้วตอนที่เขามาปรับเปลี่ยนระบบร่างกายให้เราเนี่ย เขาก็มา อ่า ช่วยเราเนาะ อ่า เขาก็จะมา อ่า ในการที่เขามานี่เขาก็จะมาอยู่ใกล้ๆเรานั่นแหละ แต่เราอาจจะมองไม่เห็นเขาเพราะว่า ไม่ต้องกลัว บางคนนี่ไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลย บางคนนี่ก็ ไม่กล้าไปไหนมืดๆหรืออะไรเงี้ย ไม่กล้าเปิดไฟ ไม่กล้าปิดไฟ เพราะเกิดอาการกลัว พอนั่งไปแล้วมันจะเกิดอาการกลัวไง มันจะกลัวสุดๆนั่นแหละ ก็เรียกว่า สิ่งที่มันติดค้างอยู่ข้างในเราเนาะ อ่า ปมต่างๆอ่ะ ร้อยชาติพันชาติแสนชาติล้านชาติที่มันสะสมมา หรือว่า สภาวะแห่งความกลัว หรือว่าเขาเรียกว่า อิมแพลนต์ ก็ได้ อ่า อ่า มันจะอยู่ข้างใน ทุกคนแหละ พอมันจะถึงขั้นที่ว่าต่อมไพเนียลจะเปิดแล้วเนี่ย อืม นั่นแหละ มันจะปวดหัว วิตกกังวล มีความกลัว หูแว่ว มีความสภาวะที่ไม่จริง เกิดความไม่แน่นอน เกิดความสงสัยต่างๆ นานามากมายเลย ก็คือมันคือเกิดจากว่าโครงสร้างต่างๆ มันกำลังเคลื่อนตัว ทำให้หลายคนเนี่ยเหมือนแบบ ไร้อำนาจอ่ะ เหมือนจิตมันจะอย่างรู้ แต่มันก็ มันก็จะ ต้อง เอ่อ มันจะเปิดแล้วไง อ่า มันจะตื่นรู้ละ อืม มันจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในระบบย่อยอาหาร เขาจะมาปรับเปลี่ยนระบบให้เราทุกอย่างแหละ อืม โลกของเราก็ยังเปลี่ยนแปลง ตัวเราก็เปลี่ยนแปลงเพื่อขึ้นมิติที่ห้าเช่นกัน ก็คือขึ้นสู่โลกใหม่ยุคทองเนาะ มันระบบย่อยอาหาร ระบบกระดูกโครงสร้างต่างๆ ข้อต่อกระดูกสันหลัง หรือว่าช่วงล่าง หรือว่าจักระศักดิ์สิทธิ์ของเราอ่ะ อ่า ช่วงสะโพก ช่วงเท้า ระบบปัสสาวะต่างๆ อ่า รอบเดือน รอบเดือน คนผู้หญิงที่เป็นรอบเดือนก็จะเป็นรอบเดือนที่ผิดปกติ มันจะเกิดอาการอุดตัน หรืออุดกั้นต่างๆเนี่ย อ่า มีอาการที่แบบ อืม เป็นทั้งสัปดาห์อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วแต่มันจะมีการปรับอ่าเพราะว่าช่วงนี้จะมีเขาเรียกเปลวสุริยะแสงแฝดสุริยะเข้ามาแต่มันก็ไม่มันก็มันก็เข้ามาปรับเพื่อให้ปลุกให้มนุษย์ตื่นขึ้นนั่นแหละสำหรับคนที่ต้องการเลื่อนมิติขึ้นไปก็จะทำสมาธิใช่ไหมอ่าทุกคนก็จะส่งฮีลทำสมาธิเชื่อมต่อ Higher Self อยู่กับตัวตนภายในมันก็จะเกิดอาการต่างๆขึ้นมา อ่ามันจะมีอาการ ปวดศีรษะเนี่ย นะบางทีก็ปวดบริเวณฟันหรือว่าคอคอไอมีอาการไอ เพราะว่าจักระของโลกก็มีจะมีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเช่นกันจักระของโลกก็มี อ่ามันจะเป็นการกระบวนการของการปรับจิตวิญญาณมันจะมีอาการปวดศีรษะเมื่อยล้าปวดตัว ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวระบบย่อยอาหารตัวมันจะบวมจะมีอาการคลื่นไส้กรดไหลย้อยหรือว่าตัวสั่นร้องไห้ไม่เป็นปี่เป็นขลุ่ยมีความวิตกกังวลเป็นอาการที่ปลดปล่อยพลังงานเก่าออกไป ให้เราเข้าใจว่าพลังงานพวกนี้มันจะไปสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อให้เกิดความสมดุลนั่นเอง ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะทานอาหารที่เป็นมังสวิรัติอย่างพี่ต้อยเนี่ยพี่ต้อยก็จะทานอาหารที่เป็นมังสวิรัติมันก็จะทานคือตัวตนจากที่มันเป็นคาร์บอนจะปรับเปลี่ยนเป็นซิลิคอนไกแสงไกแสงเนี่ยมันจะไม่รับอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์แล้วไงมันจะรับไม่ได้ละ มันจะเหม็นมันจะไม่อยากทานมันจะทานเนี่ยพวกที่เป็น อาหารมังสวิรัติแบบเนี้ยอ่า พวกพืชผักผลไม้อะไรเงี้ยทานผลไม้ให้เยอะๆเลยค่ะ อืม อืมอร่อยอร่อยมากเลย อืมอร่อย อืม แล้วก็ มิติเก่า มิติของโลกเก่ามิติที่สามมันจะพังทลาย มันจะเป็นโครงสร้างใหม่ของมัน โครงสร้างร่างกายเราก็เช่นกันแล้วก็จิตวิญญาณของเราเราจะมีความเป็นจิตวิญญาณมากขึ้น อืมก็เรียกอาการ after shock จะตามมา อืมแต่ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายทั่วโลกเลยตอนนี้ อ่า มีการประท้วง มีความขัดแย้งกฎเกี้ยวต่างๆของสังคมขึ้นมาเพราะว่ามันจะเกิดการปรับเปลี่ยนเข้าสู่พลังงานของโลกใหม่เข้ามาอย่างต่อเนื่องยิ่งช่วงปีสองปีเนี้ยสองปีนี้นะจะเกิดรุนแรงมากที่สุดเลยเพราะมันจะเป็นช่วงปรับเปลี่ยนละ ปรับเปลี่ยนยุคเข้าสู่ยุคใหม่ และในอีกประมาณสักห้าปีเจ็ดปี ต่อไปเนี่ยมันจะยิ่งโอ้ปรับเปลี่ยนแบบ โอ้โห ชนิดที่ว่า คนที่ไม่ตื่นก็ต้องตื่นอ่ะเพราะว่าเขาจะปลุกปลุกชนิดที่ว่าคนที่ไม่ตื่นก็ต้องตื่นแล้วกัน ค่ะ นั่นแหละ มันจะมีการอัปเกรดของพลังงานความถี่ อืมและเขาเรียกว่า ให้เป็นให้เป็นสวรรค์บนดินนะคะให้ให้โลกเราเป็นยุคใหม่สวรรค์บนดินโลกไกอาอืมเป็นไกแสงคริสตัลโลกเราก็จะเป็นโลกที่มีมีคริสตัลผุดขึ้นมากมาย อืม นั่นแหละ แล้วก็ ส่วนมนุษย์เนี่ยก็จะมีสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้น มันจะได้รับการกระตุ้น แล้วก็ ดวงตาที่สามก็จะเปิดพวกจักระมงกุฎอ่ะ มันจะรวมถึงเปิดจักระที่แปดของเราด้วย ปกติร่างกายของเรามันจะมีเจ็ดจักระใช่ไหมอ่า มันจะมีเจ็ดจักระ อืม เจ็ดจักระมันก็จะได้รับการปรับให้ทำงานดีขึ้นให้หมุน แล้วมันจะเปิดจักระที่แปดถึงสิบสองอย่างรวดเร็วเช่นกันของคนจำนวนมากเลยช่วงนี้ มันจะมีอาการเหนื่อยหน่อยนะ อ่อนเพลียค่ะ แล้วก็ปวดเมื่อย เป็นไข้หวัด อ่า ปวดศีรษะ บ้านหมุนตัวหมุนเวียนศีรษะ น้ำหูน้ำตาไหลสั่นโยกมีอาการรุนแรงเกิดขึ้น บริเวณส่วนด้านบนจักระบน แล้วก็จะพวกของระบบเส้นเลือดหรือว่าความดันต่างๆ มันก็ร่างกายหรือว่าอ่า อ่าเขาเรียกว่าไง ระบบหายใจหรือว่า การหายใจมันก็จะใจสั่น อืม อ่า หัวใจมันจะเต้นเร็วตุ๊บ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 เลยอ่ะ อืม นั่นแหละ อืม บางคนก็จะเป็นไข้หวัด มีอาการ เอ่อ เป็นไข้ อ่า แล้วก็เป็นการปลดปล่อยพลังงานเก่า เพื่อที่จะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ เพื่อจะได้รับ ข้อมูลของจักรวาลได้มากขึ้น เพื่อที่จะได้ อยู่บนโลกใหม่ของมิติที่ห้า ก็เรียกว่าอาการปรับเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์หรืออาการ extension นั่นเอง แล้วก็จะได้รับการอัปเกรด ดี เอ็น เอ เนาะ จาก ดี เอ็น เอ สองสายอ่ะ สองเส้นอ่ะ ที่มีแค่สองเส้นที่มันหลับอยู่อ่ะ มันจะถูก ปรับเปลี่ยนให้ตื่นขึ้นมาให้ ดี เอ็น เอ เราที่หลับไหลตื่นขึ้นมา เป็น ดี เอ็น เอ สิบสอง สายหรือ สิบสอง เส้น สิบสอง สายนั่นเอง อ่า จะได้รับการอัปเกรด ดี เอ็น เอ จักระมันก็จะเปิดกว้างขึ้น อ่า นั่นแหละ มันจะกระตุ้นทุกชั่วโมงเลย อืม ช่วงนี้หลายคนที่มีอาการตรงนี้มันจะนอนไม่ค่อยหลับ มันจะเจ็บปวดทรมานเนาะ เออ ทรมานตัว แล้วแบบความหวาดกลัวเนี่ยมันจะมาก่อนเลย เพราะว่าถ้าผ่านด่านความหวาดกลัวไปได้คือผ่านโฟตอนเบลไปได้ละ มันก็จะตื่นรู้ มันจะเจอประสบการณ์ต่างๆ ตามมานั่นเอง ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย อืม ทุกคนจะเจอเหตุการณ์นี้ คนที่จะปรับเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์จากมิติสามไปสู่มิติที่ห้าเนี่ย มันจะค่อยๆปรับเปลี่ยนระบบ อืม ถ้ามีอาการต่างๆเกิดขึ้นเนี่ย มันถือว่า เออ ให้ภูมิใจไว้เลยว่ามันเป็นกระบวนการของอาการ เอ่อ extension เร่งขึ้นมาเพื่อที่จะรักษาเยียวยาเรา แล้วก็จะเป็นการเลือกทำลาย ช่วงนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนทำลาย ปีสองปีเนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนทำลายใหม่ของเราละ เป็นทำลายเข้าสู่ยุคทองใหม่มิติที่ห้า อ่า นั่นแหละ ก็ให้เราเกาะกลุ่มกันไว้เนาะ แล้วก็ ใครที่มีคริสตัลก็เอาคริสตัลใช้งานร่วมกับคริสตัลด้วยก็ได้ คริสตัลจะช่วยได้ดีมากในการปรับเปลี่ยนพลังงานเนาะ ให้ดื่มน้ำให้มากๆ แล้วก็ทานมังสวิรัติ อืม แล้วก็ ให้อยู่กับตัวตนภายในให้มากที่สุดเลยค่ะ ทำสมาธิ ให้ออกห่างจากสังคมข้างนอก ให้ออกจากสังคมที่มันวุ่นวาย แล้วก็ อ่า ที่มันจะทำมามี อ่า เรื่องต่างๆอย่ามาใส่หัว เรื่องข้างนอกหรืออะไรให้ตัดออกไปเลย ตัดออกไปแล้วก็พยายามระวังการคิดพูดแล้วก็ทำของเรา ระวังความคิดของเราด้วย อ่า นั่นแหละ เนี่ยสำคัญมากเลย ค่ะ จิตสำนึกของมิติที่ห้าจะเป็นสำนึกของความเป็นหนึ่งเดียวกัน จะมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข จะมีความปรองดองสามัคคี ความรักไม่มีเงื่อนไขก็คือรักคนอื่นเหมือนรักตัวเราเองเลย จะมีความเป็นหนึ่งเดียวเนาะ ค่ะ จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงขึ้น มันจะมีพลังอำนาจในตัวเอง อืม เราจะเจอกับตัวตนที่สูงกว่าของเราก็คือ Higher Self ของเราที่เขาอยู่มิติที่สูง อืม จะรวมตัวเป็นหนึ่งเดียว ตัวตนของเราหลายตัวตนเนี่ย เขาก็จะมารวมตัวกันเนาะ อืม นั่นแหละ บางคนก็อาจจะเผลอพูดภาษาแสงอะไรขึ้นมาก็ได้ ภาษาแสงมันจะมีหลายภาษาเนาะ อืม มันเขาเรียกว่าภาษาแสง อ่า ภาษาต่างดาวนั่นแหละ ภาษาต่างๆที่เราเคยแบบตัวตนของเรานี่ที่เขาไปอยู่มิติต่างๆ หรือว่าเราเคยพูดภาษานั้นมา มันเป็นภาษาของเรานั่นแหละ แต่เราจำไม่ได้ ไม่ บางคน แต่บางคนเขาก็เก่งนะ เขาก็รู้ว่า เออ เขาก็เข้าใจภาษานี้แปลว่าอะไร แต่พี่ต้อยไม่เข้าใจ <laughs> นั่นแหละ พี่ต้อยก็พูดภาษาแสงเหมือนกัน แต่พี่ต้อยไม่เข้าใจภาษาตัวเอง อืม แปลไม่ออก แต่ว่ามันของพี่ต้อยนี่จะดาวน์โหลดมาเป็น เป็น เป็นสาร เป็น เป็น พี่ต้อยจะดาวน์โหลดเป็นการเขียน การเขียนโพสต์ พอเขียนโพสต์เสร็จพี่ต้อยก็จะมาพูด อ่า ในคลิปบ้างอะไรบ้าง บางทีก็ไม่พูด เออ บางทีก็เขียนโพสต์ไปเลยอะไรเงี้ย อ่า เขียนโพสต์ให้ทุกคนได้ตื่นรู้อะค่ะ อืม นั่นแหละ แล้วพอ หลังจากที่ การอัปเดตการ เลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ขึ้นไป จิตใจเรามันก็จะดีขึ้นเนาะ ก็จะกลายเป็นคนใหม่ ที่มีความสุข อืม มีการเปลี่ยนแปลง อ่า มีความรักที่ไร้เงื่อนไข แล้วก็ จะไม่ตัดสินผู้อื่นละ อืม เขาเรียกว่าจะเป็นตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ อ่า ที่สูงส่งที่เป็นพระเจ้า อ่า เราจะมีความเป็นพระเจ้าอยู่ในตัวเอง อืม จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ จะมีความสามารถ มีความฉลาด มีฌาน อย่างรู้ มีความเป็นอัจฉริยะ อืม มีเป็น มีความเป็นตัวของตัวเอง อ่า แล้วก็ ทำอะไรมันก็จะลื่นไหลอ่ะ แล้วก็การดาวน์โหลดเนี่ย การพูดการคิดการทำ หรือว่าการเขียนอะไรออกมา มันจะลื่นไหลมากเลย ค่ะ อืม เดี๋ยวพี่ต้อยจะทานข้าวก่อนนะคะ เพราะพี่ต้อยจะต้องรีบไปทำงานแล้ว วันนี้พี่ต้อยพูดแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพี่ต้อยจะเอาภาพที่เมื่อกี้ไปถ่ายหิมะ มาตอนนี้หิมะกำลังตกนะคะทุกคน อืม หิมะกำลังตกเยอะเลย อ่า เมื่อกี้ไปเดินเล่นมาเดี๋ยวจะเอาภาพหิมะรวมไปด้วย เดี๋ยวจะให้ดู อ่า แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้พูดเรื่องพลังงานแค่นี้ก่อนเนาะ พี่ต้อยจะทานข้าวแล้ว เดี๋ยวพี่ต้อยจะรีบไปทำงานแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ